สวัสดีค่ะ ดาเรศผ้าทอมาอีกแล้ว วันนี้จัดผ้าไหมแกมฝ้าย สวยๆ ผ้าไหม เข้ามางานกริบๆของคุณยาย แปดสิบสี่ ปีแล้ว สวยคัดสรรต้องที่ดาเรศผ้าทอนะคะ งานย้อมสีธรรมชาติไหมแกมฝ้ายเข้ามานะเจ้าค่ะ ผ้าสวยส่งเร็วต้องที่ดาเรศผ้าทอนะคะ อยู่ใกล้ๆวัดท่าซุงแค่สองนาที มากราบหลวงพ่อฤาษีลิงดำแวะมารับผ้าทองามๆของแท้ บ้านไร่อุทัยธานีอยู่อำเภอเมืองนะคะ ศูนย์แปดหก หกห้าแปด สี่ห้าสองหก มารับผ้าทอสวยๆกลับบ้านได้เลยนะคะ อันนี้ผ้าไหม งานไหมบ้าน กริบ จกไหมแกมฝ้ายสวยๆเลย ที่ดาเรศผ้าทอนะคะ ศูนย์แปดหก หกห้าแปด สี่ห้าสองหก มารับได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ